เมรีฟาร์มสวัสดีค่ะเมรีฟาร์มสวัสดีค่ะสวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะคะตอนนี้ พ่อค้ากำลังกวนควายหน่อยอยู่ <laughs> แบบเชื่องเลย เชื่องเชื่องเลยใครเอาไปเลี้ยงตัวนี้คุ้มมาก มันให้เล่นให้นอนเล่นกับมันเชื่องเชื่องเลยค่ะ อุ่น บ่ลูกดอก ตัวนี้แม่ค้าเปิดให้ราคาอยู่ที่ตัวละ 36,500 36,500 นะคะตัวนี้เป็นเพศเมียอายุปีหน่อยๆนะคะเป็นเพศเมียอายุปีหน่อยๆอัปลักษณ์ดีหน้าตาดีนะคะ แต้มชัดเจนนะคะตาแต้มแก้มจ้ำชัดเจนมากเลยนะ แม่ค้าเปิดให้ราคาอยู่ที่ 36,500 36,500 นะคะ ตัวนี้เปิดให้ราคา 36,500 เชื่องมากใครเอาไปเลี้ยงนี่คือติดใจแน่นอนเลย น้องน่ารักน่าเลี้ยงเชื่องเชื่องเลยจ้ะ ตัวนี้ 36,500 ตัวใหญ่ก็ 36,500 นะ ตัวนี้ก็ 36,500 นะคะตัวนี้ 36,500 เหมือนกันนะตัวนี้2 ปีกว่านะ2 ปีกว่าจะ3 ปีแล้วนะคะตัวนี้นะตัวใหญ่ๆเลย 36,500 จ้ะดูหน้าตาได้นะคะดูหน้าได้นะ นี่นะคะ ดูหลังสวยๆเลยจ้ะสูงประมาณ120กว่านะ แต่ส่วนตัวนี้นี่คือ 36,500 ยังอายุน้อยอยู่เลยแต่ว่าโครงสร้างดีแข้งขาใหญ่หน้าตาดีนะคะหน้าตาดีใช้ได้เลยแล้วแต่คนชอบนะตัวนี้ควายไทยเด้อตัวนี้ควายไทยเด้อ นี่เลยนะคะ 36,500 ใครได้ตัวนี้ไปก็คุ้มนะคะใครได้ตัวนี้ไปก็คุ้มใครชอบตัวใหญ่ๆได้ตัวนี้ไปคุ้มเลยจ้ะ 36,500 ส่วนตัวน้อยๆนี่ 24,500 24,500 ตัวน้อยนะคะตัวนี้ 36,500 ตัวนี้ 36,500 ถ้ายกคู่นะคะ ถ้ายกคู่เอาไป 72,000 ยกคู่เอาไป 72,000 นะคะยกคู่ตัวนี้นะคะตัวนี้กับตัวนี้นะคะเป็นเพศเมียทั้งคู่เลยเอาไป 72,000 นะคะ แม่คะส่งฟรีระยะทาง150 กิโล ส่งฟรีระยะทาง150 กิโลนะคะ เอาสะกดจิตมันตีเดียวเนี้ยมันคือบ่เตียง อีหนูย่างในลูกพูด <laughs> คุณอีหลีเด้ เชื่องเชื่องเลยค่ะเล่นได้ ขนาดไม่ใช่ควายตัวเองเนี่ยนี่ สวยๆเลยตัวนี้ก็สวยนะ คู่นี้ 72,000 บาท คู่นี้ 72,000 บาทนะคะ ซื้อยกคู่ลด 1,000 บาท แถมบริการส่งฟรีระยะทาง 150 กิโลนะ ส่งฟรีระยะทาง 150 กิโล หรืออยากได้แต่ตัวใหญ่ ซื้อแต่ตัวใหญ่ อยากได้แต่ตัวน้อย ซื้อแต่ตัวน้อย แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลแม่ค้าไม่สามารถไปบังคับใครได้เนาะ ชอบตัวไหนซื้อตัวนั้น อยากเหมาเบิร์ดคอกก็เหมาเด้อ คันเหมาเบิร์ดคอกแล้วบ่มีคนเลี้ยงแถมแม่ค้าก็ได้เด้ <laughs> เอาไปเปลืองเขา งามๆเลยจ้ะ สวยๆงามๆนะคะ สวยๆงามๆเอามาฝากกันเช่นเคยนะสำหรับวันนี้แม่ค้าขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า